เทคนิคเทรดสายรุ้ง ระบบเทรดสั้น หนึ่ง นาที ทำกำไรวันละ หนึ่งหมื่น บาท
สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆ มาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลย มือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับ และใครยังไม่มีบัญชีเทรด มีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรี มีเงินทดลองให้เล่นฟรี หนึ่งหมื่น เหรียญ สามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับ ใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติม สามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลย และในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ
สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาเทรดเทคนิคสายรุ้งกันเป็นการเทรดแบบ follow trend นั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเพิ่ม สาม indicator กับระบบเทรดนี้กันได้เลย อันดับแรกนะครับ ก็มาที่ตัวแพลตฟอร์มของ แปด เอ็กซ์ Trade นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง มาปรับประเภทกราฟนะครับ เป็นกราฟแท่งเทียน ปรับกราฟละเป็นกราฟ หนึ่ง นาทีนะครับ เพราะเราจะเทรด หนึ่ง นาทีกันนั่นเอง ต่อมามาที่ตัว indicator ตรงนี้นะครับ มาที่ตัว Popular เลื่อนลงมานะครับ จะเจอคำว่า Bollinger Band นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็กดขึ้นมาได้เลย สำหรับตัว Bollinger Band นะครับ เราจะเอาไว้ดูการกลับตัวของกราฟนะครับ ก็จะใช้ สิบสี่ กับ สอง นะครับ อ่ะ เราก็กดใช้งาน เราจะได้ สาม เส้นเข้ามาในกราฟแบบนี้นะครับ ต่อมามาเพิ่มตัว Indicator มาที่ตัว Popular นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง จะเจอคำว่า Parabolic เอส เอ อาร์ นะครับสำหรับการเทรดตามตัวสายรุ้งเนี่ย Parabolic เอส เอ อาร์ เนี่ยจะใช้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดสอง อ่า อันนี้คือค่าที่เหมาะกับการเทรดสายรุ้งนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดใช้งานได้เลย จะได้จุดสีฟ้าๆนะครับ เข้ามาในกราฟนะ ต่อไปนะครับจะเป็นเส้นสายรุ้งนะครับ ก็ให้มาที่ตัว Indicator ตรงนี้ มาที่ Moving Average นะครับ มาเลือก Rainbow Moving Average ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดขึ้นมาเลย มันจะเป็นเส้นสายรุ้งนะ อ่าสำหรับค่าที่เราจะใช้นะครับ จะใช้ค่า สอง สิบ นะครับ Close เอส เอ็ม เอ จะใช้เส้นค่าเฉลี่ย เอส เอ็ม เอ นะครับ อ่า โอเค เสร็จแล้วเราก็กดใช้งานกันนะครับ ก็จะได้เส้นสายรุ้งนะครับ เข้ามาในกราฟกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขในการเข้าเทรดกันเลยสำหรับเงื่อนไขในการ buy นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ตรงนี้นะครับ จุดไข่ปลานะครับ อยู่ใต้แท่งเทียน แล้วตรงนี้นะครับ สังเกตเส้นสายรุ้งเนี่ย มันจะมีการโค้งม้วนขึ้นนะครับ โค้งม้วนขึ้นกันแบบนี้แสดงว่ากราฟกลับตัวขึ้นนั่นเอง แล้วแท่งเขียวตรงนี้นะครับ เป็นแท่ง confirm นะครับ ที่มันขึ้นมาปิดอยู่ข้างบนเส้นสายรุ้ง อ่า เราก็ เปิดทำการซื้อออเดอร์ขึ้นในแท่งถัดไปนะครับ เพราะว่ามีแท่งนี้ confirm แล้วเป็นแท่งเขียวนะครับที่ขึ้นมายืนปิดบนสายรุ้งไข่ปลาอยู่ข้างล่างเราก็เปิดออเดอร์ซื้อขึ้นในแท่งถัดไปแบบนี้ อันนี้คือเงื่อนไขในการ buy นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขในการเข้า sell กันสำหรับเงื่อนไขในการเข้า sell นะครับสำหรับตัวไข่ปลาเนี่ยนะครับต้องอยู่ข้างบนของตัวแท่งเทียนอ่าสังเกตนะเส้นสายรุ้งเนี่ยมีการม้วนนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันมันวิ่งขึ้นมาใช่ไหมอันนี้มันก็จะม้วนม้วนลงมานะครับม้วนม้วนลงมา แล้วเจอแท่งสีแดงตรงนี้นะครับ confirm นะครับเป็นแดงที่ปิดอยู่ใต้เส้นสายรุ้งนะครับ โดยไข่ปลาอยู่ข้างบนอ่าพอมันปิดอยู่แบบนี้นะครับ เราก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงในแท่งถัดไปกันแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขในการเทรด sell นะครับ ในการเปิดออเดอร์ซื้อลงกันนั่นเอง ด้วยใช้สายรุ้งนะครับในการเทรดโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงในการเข้าเทรดเทคนิคนี้กันเลย โอเคสำหรับออเดอร์แรกนะครับ ผมก็เห็นตรงนี้นะครับ เป็นตัว จี เจ นะครับ เป็นสัญญาณการซื้อลง อันนี้จะดูควบคู่กับตัวลูกศรของ หนึ่ง นาทีนะ เห็นว่าสัญญาณตัว หนึ่ง นาทีนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นสัญญาณการซื้อลงเหมือนกันนะครับอ่าคาดการณ์ว่ากราฟจะวิ่งลงตอนนี้นะครับ จุดไข่ปลาอยู่ข้างบนนะครับ แล้วตรงนี้กราฟนะครับ ได้ราคาดีกว่าราคาเปิด ราคาเปิดเปิดตรงนี้นะครับ แต่ตรงเนี้ยราคาดีกว่านะครับ เราสามารถเปิดออเดอร์เข้าซื้อลงกันได้นะตอนนี้นะครับอ่ะนะครับ เราก็จะลุยกันเลยนะครับทำการเปิดออเดอร์แรกขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่ากราฟไม่ยอมหยุดนะ เดี๋ยวผมขอซอยเพิ่มอีกสักไม้หนึ่งนะครับ ที่ปลายไส้ของแท่งเก่านะครับ แบบนี้นะครับว่ามีโอกาสนะที่จะย่อลงมาสวยงามนะอุ้ยย่อสวยเลยนะครับ ตรงนี้ลุ้นกันอีก สามสิบ วินาทีนี้นะครับ โอ้โห ตอนนี้นะครับ กราฟนี่ดีดขึ้นมาเขียวใหญ่ เดี๋ยวเราจะเตรียมทบไม้สองกันนะครับ ในการเปิดออเดอร์ซื้อลง เพราะว่าเราสังเกตจุดไข่ปลานะครับ มันยังอยู่ข้างบนอยู่ มันมีแนวโน้มนะครับที่จะลงได้นะครับ เราก็ทำการเปิดออเดอร์สองทบไม้มานะครับ เพราะว่าตัวสัญญาณ indicator ก็มีลูกศรสีแดงชี้ลงนะครับ เป็นไม้ที่สองเหมือนกัน เราก็เปิดออเดอร์ไม้ที่สองกันลงแบบนี้นะครับ อ่า ก็เป็นออเดอร์ทบไม้นะครับ ไม้นี้ทบมาที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ถ้าชนะเนี่ยจะได้กำไรอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ อ่า เทลงมาสวยๆเลยนะครับ อ่า สวยงามเลย โค้งสุดท้ายนะครับ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ลงมาปิดแดงชนะไปนะครับ เห็นไหมตัว Signal ก็ชนะนะครับ อันนี้เราก็ใช้ indicator คัดกรองก็ชนะนะครับ สวยงามนะ ออเดอร์ตรงนี้
ตอนนี้ผมมีเปิดกลุ่มเทคนิคลับนะครับ โดยกลุ่มเทคนิคลับจะเป็นกลุ่มไลฟ์สดเทรดทุกวันเลยนะครับ วันละประมาณ สามถึงสี่ รอบต่อวันนะครับ และตัวผมเนี่ยก็มีไลฟ์พาเทรดด้วยนะครับ ทุกวันจันทร์พฤหัสนะครับ เวลาบ่ายสาม และมีสอนเทคนิคลับพิเศษนะ จะเป็นในวันศุกร์ช่วงเวลา หกโมงครึ่งนะครับ และในวันเสาร์นะครับ ผมก็มีไลฟ์พาเทรดเช่นกัน เจอผมได้ช่วงเวลาบ่ายสองนะครับ ใครที่อยากจะมาเทรดกับผมด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ มีไลฟ์พาเทรดทุกวันเลยนะครับ ทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วยรีบเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ เข้ามาศึกษากันก่อนนะครับ ว่ามันใช่สำหรับตัวคุณหรือเปล่านะ ถ้าแอดมินถามนะครับ ว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ให้บอกเขาไปว่าจากโค้ช เจ ที พี ครับ
โอเค สำหรับออเดอร์นี้นะครับ เป็นคู่ อี ยู อาร์ จี บี พี นะครับ เป็นสัญญาณลูกศรสีเขียวชี้ขึ้นนะครับ แล้วด้วยรูปแบบของตัวสายรุ้งนะครับ พอเป็นไปได้นะที่กราฟจะวิ่งขึ้นไปได้นะ เพราะว่าอันนี้เป็นสูตรตัวแดงการกลืนกินนะครับ ก็มีพฤติกรรมโอกาสที่กราฟเนี่ยจะกลับตัวขึ้นไปได้นะฮะ บวกกับสัญญาณลูกศรมันมานั่นเองนะครับ อ่า แล้วมันยังยืนอยู่เหนือสายรุ้งนะครับ ก็มีโอกาสวิ่งขึ้นเป็นแท่งเขียวได้นะครับ เราก็จะทำการเปิดออเดอร์ buy หนึ่งนาทีกันนะครับสำหรับออเดอร์นี้นะครับ อี จี อ่า ตอนนี้เปิดแท่งใหม่มาเป็นที่เรียบร้อย อ่า ตรงนี้ย่อมาราคาดีนะครับ เราก็จะทำการเอาวีดีกลับขึ้นมานะ กดไม่ทันเดี๋ยวรอราคาย่อยนิดนึงนะฮะ อ่า ย่อลงมานะครับ ทำการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นนะครับ เอาราคาดีขึ้นมานะฮะ อ่า ไม่เป็นไรนะฮะ มารอลุ้นกันนะครับ ออเดอร์ตรงนี้นะครับ ก็ทำการเปิดซื้อขึ้นมา ก็กดออเดอร์การ buy นะครับ จะมีเส้นปะสีเขียวเกิดขึ้นมาตรงนี้นะครับ ถ้าสูงกว่าเส้นปะของเรา กราฟออเดอร์นี้ก็จะชนะไป ตอนนี้รอลุ้นกันอีก ยี่สิบ กว่าวินาที ตอนนี้เหลือ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะกันมาสวยงามนะครับสำหรับออเดอร์นี้เห็นไหมครับ ไอ้แท่งก่อนหน้าที่มันเกิดลูกศรเนี่ยมันขึ้นไปชนไข่ปลาด้วยแล้วไข่ปลาย้ายมาข้างล่างนะครับ เราก็เข้าเงื่อนไขสูตรการ buy ไข่ปลาอยู่ข้างล่างยืนเหนือสายรุ้งนะครับ ก็ขึ้นมาปิดชนะกันแบบนี้นะครับ กับออเดอร์ที่สองของเราโอเคนะครับ มาอยู่กันออเดอร์ที่สามนะครับ กับคู่ เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับ มีสัญญาณการซื้อลงนะครับ ถ้าเพื่อนๆอ่าดูกันเนาะไข่ปลาเนี่ยนะครับ มันอยู่ข้างบนก็มีแนวโน้มนะครับ ที่กราฟจะลงมาได้ แล้วตรงเนี้ยนะครับ มันคือ แนวต้านนะครับ โซนแนวต้านที่บริเวณโซนเนี้ยนะครับ เป็นโซนแนวต้านนั่นเองอ่าก็จะถ้ากราฟขึ้นมาแถวบริเวณโซนแถวเนี้ยนะครับ เราก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อ sell นะ ลูกศรก็บอกว่าจะลงนะครับ เราก็เน้นเข้าราคาดีกว่าราคาเปิดที่แนวต้านนะครับ แล้วก็จะส่งกราฟลงมาอ่ะนะครับ รอกราฟวิ่งขึ้นมาที่แนวนะครับ เราก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงนะฮะอ่าดีดขึ้นมาสวยนะครับ เราก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงที่แนวต้านกันแบบนี้นะครับอ่าก็มารอลุ้นออเดอร์นี้กัน ตอนนี้เหลือไม่ถึงสิบวิแล้วนะครับผม สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะกันสวยงามมาสามออเดอร์แล้วนะครับอ่าตอนนี้นะครับสามออเดอร์ที่เราเทรดกันมานะครับทำกำไรไปได้อยู่ที่ แปดพันสามร้อยแปดสิบ อ่ายังไม่ถึงเป้าอีกแล้วนะฮะเราจะเทรดกันวันละหมื่นนะฮะเดี๋ยวขออีกหนึ่งออเดอร์นะครับอีก สองพัน เนี่ยนะถึงหมื่นแน่นอนนะครับอ่ะไปลุยกันต่อนะฮะอ่าสำหรับอีกออเดอร์นะที่จะถึง หมื่น นะครับอ่ามาดูกันนะคู่ จี บี พี ยู เอส ดี นะครับคู่เงินนี้ก็มีสัญญาณการซื้อลงนะครับบวกกับตัวแท่งเทียนลงมากินไข่ปลาไข่ปลาจะย้ายขึ้นมาข้างบนนะครับแล้วก็เป็นแท่งแดงที่อยู่ใต้เส้นสายรุ้งนะครับก็มีแนวโน้มที่กราฟจะวิ่งลงได้แต่ตรงนี้นะครับกราฟเนี่ยลงมาแตะนะครับที่ขอบ Bollinger Band ข้างล่าง ก็จะมีโอกาสดีดขึ้นมาเขียวก่อนที่กราฟจะวิ่งลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่รีบร้อนเข้าราคาเปิดผมจะรอราคาดีให้กราฟดีดขึ้นมาก่อนแล้วค่อยเปิดออเดอร์ซื้อลงนะครับอ่ะโอเคนะฮะเราก็มาลุยกันเลยเปิดแท่งเทียนเห็นไหมครับมีการดีดขึ้นมาเขียวก่อนนะครับที่กราฟจะวิ่งลงเพราะมันอยู่ชิดกับตัวแนวรับนั่นเองชนขอบ Bollinger Band ข้างล่างนะครับอ่ะเดี๋ยวรอราคาดีดขึ้นมาเขียวนะครับเราจะทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงนะฮะ อ่าแรงแท่งเทียนเริ่มมีแรงดีดนะครับขอแรงอีกนิดนึงนะฮะอ่าโอเคแรงกำลังดีนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการซื้อลงกันเลย ขึ้นมารอบนี้นะครับอ่ารอบนี้นะอ่ากดเลยแล้วกันนะฮะตรงนี้อ่าเรียบร้อยนะครับก็ใส่ออเดอร์ซื้อลงกันนะกดมาเกือบวิสุดท้ายกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็รอลุ้นกันอีกยี่สิบกว่าวินาทีนะครับว่าเราต้องทบไม้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตามตัวลูกศรก็มีสัญญาณการซื้อลงไม้สองนะครับอ่ารอลุ้นถ้าเราก็ได้ราคาดีกว่าราคาเปิดก็มีโอกาสชนะเพิ่มมากขึ้นนะครับตรงนี้อันนี้เหลือห้าวินะครับตอนนี้เราเตรียมเปิดไม้สองนะครับใส่อยู่ที่ ห้าพันสาม สอง หนึ่ง นะครับทำการเปิดไม้สองลงมาต่อแบบนี้โอ้โหไม้นี้นะครับ ไม้สองผมผมใส่มานะฮะติดราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะอุ้ยแต่กราฟเทแรงนะครับอ่ารอลุ้นนะฮะให้ออเดอร์นี้มันเทยาวไปแปดเมตรกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้เหลือเวลาอีกสี่สิบวินาที ตอนนี้ก็เหลือไม่ถึงสิบวิแล้วนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอาปิดแพ้ไปนะครับ เราก็ต้องทบไม้สามลงมานะครับ ทำการเปิดไม้สามทบกันลงมา เอาราคามาติดข้างล่างเชียวนะ สำหรับไม้สามอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ กราฟนี่ยังพุ่งแรงกันอยู่นะครับ อันนี้คือกดช้าไปนิดนึงนะ สำหรับไม้ทบนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะฮะ ก็มารอลุ้นกันอีก สี่สิบ กว่าวินาทีนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นไม้สุดท้ายในการเข้าเทรดกันแล้วนะครับ ลุ้นให้ไม้นี้ชนะกันนะ โอ้โห เทยาว แปด เมตรไปเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เรียบร้อย ปิดชนะกันมาสวยงามนะครับ ในไม้ที่สามนะ สัญญาณก็บอกว่า win สรุปแล้วนะครับ เราเทรดกันมาทั้งหมด สี่ ออเดอร์นะ ตอนแรกหวังกำไรแค่ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ ตอนนี้มีแถมกำไรมาอีก สี่พันสองร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ อ่า วันนี้ก็ทำกำไรไปได้ หมื่นสี่พัน นะครับผม สำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็เรียนรู้ฝึกฝนทดลองเทรดกันก่อนนะครับ เพราะว่าทุกเทคนิคก็ไม่มีเทคนิคไหนนะครับ ที่จะเอาชนะตลาดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ ก็มีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรี มีเงินทดลองให้เล่นฟรี หนึ่งหมื่น เหรียญ สามารถสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หรือจะกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ